ทำตัวให้ยุ่งๆเข้าไว้ เดี๋ยวความตายก็จะลืมเราไปเอง นี่คือเรื่องราวของชายชาวอเมริกันเชื้อสายกรีกคนหนึ่งที่ชื่อว่ามิสเตอร์สตามาติส เขาน่ะอพยพไปอยู่ที่ประเทศอเมริกาที่รัฐโอไฮโอ แล้วก็ทำงานเป็นช่างทาสี จนมีบ้านมีรถมีลูกมีครอบครัว โอ้ยชีวิตกำลังสบายสบายเลยแหละ พออายุได้ 60 ปีก็พบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ผ่าตัดอะไรก็ไม่ได้แล้ว หมอก็บอกว่าชีวิตของเขาเหลืออยู่อีกไม่กี่เดือน ทางเดียวที่จะรักษาคือการเคมีบำบัด ซึ่งเขาก็ทำได้ฟรีนะ เพราะตลอดชีวิตการทำงานของเขาเนี่ย เขาได้ซื้อประกันสุขภาพเอาไว้ มิสเตอร์ซามาติสก็ใจเสียมาก แต่ก็ยังดีที่ลูกๆเติบโตแล้วก็ทำงานแล้ว แต่เขาก็มานอนคิดดูว่าถ้าเขายังอยู่ที่อเมริกา เขาก็คงเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น แล้วก็ตายอยู่ดี แล้วค่าทำศพที่เนี่ยอย่างกระจอกกระจอกก็ 1,200 เหรียญเลย แต่ถ้าเขากลับไปตายที่บ้านเกิดของเขาที่ประเทศกรีก ไปอาศัยอยู่ที่กระต๊อบของพ่อแม่ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ไม่ค่อยมี ค่าทำศพที่นั่น 200 เหรียญก็หรูหราสุดๆ เขาก็เลยตัดสินใจบอกลาลูกๆ แล้วก็พาเมียกลับไปตายที่บ้านเกิด พอมาถึงบ้านพ่อแม่ใหม่ๆ เขาก็ตั้งเตียงนอนอยู่ในห้องเล็กๆ นอนซมอยู่บนเตียงไอโครกๆทุกวัน รอการตายอยู่ทุกวันแล้วก็ปล่อยให้เมียกับแม่ดูแลเขาตามมีตามเกิด แต่แล้วมีวันหนึ่งซึ่งเป็นวันอาทิตย์ เขาก็เกิดความคิดว่าแม่ตัวเราเนาะกำลังจะตายอยู่แล้ว น่าจะเข้าไปใกล้ชิดตีสนิทกับพระเจ้าไว้ซะหน่อย ตายไปเนี่ยมันจะได้มีเส้นมีสายไปสวรรค์กับเขาบ้าง พอคิดได้ดังนั้นก็เลยตะเกียกตะกายหอบสังขารตัวเองจะย่องกระย่างไปที่โบสถ์ที่อยู่บนยอดเนินเขาของหมู่บ้าน แล้วก็เป็นโบสถ์ที่เขาเคยไปในสมัยเด็กๆด้วย พอขึ้นไปถึงก็เจอเพื่อนอยู่ 3-4 คนที่เคยรู้จักกัน แล้วข่าวก็แพร่กระจายออกไปว่ามิสเตอร์ซามาติสกลับมาอยู่บ้าน แล้วก็ไม่สบายด้วย หลังจากนั้นก็มีเพื่อนเก่าๆที่รู้ข่าวผลัดเปลี่ยนเวียนกันมาเยี่ยมไม่เว้นแต่ละวัน บางคนมานั่งคุยกันเป็นชั่วโมง บางคนก็ถือไวน์มา แต่เขาก็ดื่มด้วยนะ เพราะว่ากำลังจะตายอยู่แล้ว จะอะไรกันนักกันนะ ตายแบบสนุกสนุกยังดีกว่าตายแบบเซ็งๆ พอหลายสัปดาห์ผ่านไปตัวเขารู้สึกแปลกๆ เอ๊ะ ทำไมเรารู้สึกมีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นนะ ก็เลยพยุงตัวเองออกไป ไปเดินเลาะริมรั้ว ดูสวนหลังบ้านสูดกลิ่นดินกลิ่นไอทะเล เว้ยมันก็รู้สึกสบายตัวขึ้น แล้วมีวันหนึ่งเขารู้สึกว่ามีแรงมากขึ้นกว่าเดิม ก็เลยถึงขั้นลงมือขุดดินนะปลูกแครอทปลูกมันฝรั่ง แล้วก็ผักสวนครัวอีก 2-3 อย่างด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่ได้หวังว่าจะอยู่นานจนได้กินผลของมันหรอก ซึ่งตัวเขาเองหวังแค่ว่าแหมได้ออกมาโดนแดดได้ออกมาสูดกลิ่นไอทะเล ตีนติดดินมือเปื้อนดิน ซึ่งก็เป็นแผ่นดินที่เขาเกิดมา แค่นี้มันก็สุขใจพอแล้วแหละ หลังจากนั้นเขาก็ลุกจากเตียงมาทำสวนครัวอยู่ที่หลังบ้านทุกวันทุกวัน 6 เดือนผ่านไปเขายังไม่ตาย แถมยังได้เก็บเกี่ยวกินผลไม้พืชผักสวนครัวที่ปลูกเอาไว้ต่างหากคราวนี้ย่ามใจคิดการใหญ่เลย ถึงขั้นเข้าไปถางพงหญ้าในไร่องุ่นของพ่อเขาที่มันรกเหลือเกิน แล้วทุกๆวันในตอนสายๆเขาก็จะออกมาตากแดด ขุดดินฟันหญ้ากำจัดวัชพืชหมักปุ๋ยใส่ปุ๋ย กินอาหารที่เขาทำเองจากผักสวนครัวที่ปลูกเอง แล้วก็งีบหลับไปช่วงบ่ายๆตื่นมาอีกทีก็เกือบจะเย็น แล้วเขาก็มักจะออกเดินโต๊ะเตะเตร็ดเต็ดเตไปในหมู่บ้าน หยุดคุยเจาะแจ๊ะกับเพื่อนเก่าบางทีก็หยุดดื่มไวน์บ้าง ไปเล่นไพ่ไปคุยกับเพื่อนที่ร้านกาแฟที่ร้านเหล้าจนดึกดึกดื่นดื่นค่อยกลับเข้าบ้าน วันเดือนปีผ่านไปอย่างรวดเร็วปีหนึ่งผ่านไป เขามีแรงมากพอ เขาก็เลยต่อเติมห้องนอนที่กระท่อมที่เขาอยู่ออกไปอีก2 ห้องเพื่อเอาไว้ว่าเวลาลูกๆของเขามาจากอเมริกามาเยี่ยมเขา แล้วหลังจากนั้นไร่องุ่นที่เขาอุตส่าห์เข้าไปถางหญ้า ก็ให้ผลผลิตที่น่าชื่นใจ มันสามารถผลิตไวน์ได้เรื่อยๆ จนผลิตได้ถึงปีละ 400 แกลลอน เวลาผ่านไปปีแล้วปีเล่าจากการทำงานหนักของเขา รวมไปถึงการใช้ชีวิตเดิมๆในบ้านนอก กินอาหารจากพืชผักสวนครัวที่ปลูกเองเป็นหลัก ดื่มไวน์ไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ ถือศีลอด เจาะแจ๊ะสวนเฮฮากับเพื่อนเก่าหน้าเดิมๆ จนเขาลืมไปแล้วว่า เฮ้ย เขาเป็นมะเร็งปอดนะ เขากลับมาที่นี่เพื่อมาตาย ล่าสุดมีคนไปพบมิสเตอร์ซามาติสที่อิคาเรียประเทศกรีก ซึ่งเขาก็ยังไม่ตายและมีอายุครบ 100 ปี ยังตากแดดยิ้มปากกว้างอยู่กลางไร่องุ่น โดยไม่มีสีหน้าวิตกกังวลกับอดีตหรืออนาคตเลย ดูเหมือนว่า ชีวิตเขาจะยุ่งจนเขาลืมตายไปซะแล้ว